สวัสดี อรุณสวัสดิ์เช้านี้นะคะ เอฟ ซี โอ้ เหมือนฝนจะตกเลยเด้ หรือมันยังไม่แจ้ง ฟ้ามืดขมุกขมัวนะคะ เอฟ ซี นี่ ดอกไม้ เรายามค่ำคืน ยังไม่หมดแสง ดอกกุหลาบหมดไฟไปแล้ว อันนี้ยังไม่หมดไฟ <laughs> เพราะมันยังมืดอยู่นะ ใกล้แล้วนะ เอฟ ซี สวัสดีเช้าวันที่เก้านะคะ เอฟ ซี เป็นเช้าที่ เปิดร้านนะคะ อีเป็ดครบเดือน แล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ เปิดครบเดือนแล้วในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการต้อนต้อนรับอย่างดี ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้นะคะ โอ้ พี่นัทก็เต็มที่นะคะ เอฟ ซี โอเคนะคะ เรามีอาชีพ เรามีงาน เรามีอะไรทำแล้วนะคะ เออ เอา นี่ ดอกแก้วมังกร อ่า มังกรคาบแก้วใช่ไหม เขาเรียกว่ามังกรคาบแก้วนะคะ สีขาว นี่ พี่นัทซื้อมาจาก สกลนคร นี่ ให้มันเลื้อย ฝั่งนี้ก็สวย นะ ฝั่งนี้ก็สิไปหาลูกค้า ออกดอกเต็มต้น โอเคก็เหมือนประมาณดอก เอ่อ เฟื่องฟ้าเหมือนกันนะ แต่เป็นดอกเล็กๆ อืม ไม่กี่วันนะคะ แม่ก็สิกลับบ้านแล้วนะคะ พี่นัทก็อยู่สองคนนะคะ กับไทยอุดร อ่ะ แล้วก็ ทำงาน อ่า ทำร้านกันต่อไป ลุยกันต่อไปนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ สู้ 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 สู้นะคะ หนาวมาก เช้านี้มาหนาวมาก หนาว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  ตรงนี้แหละ เอฟ ซี แต่ตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่สวยแล้ว ไอพี่นัทเดินดูต้นไม้นะ เอฟ ซี ตรงนี้ไม่มีดอกไม้ ตรงนี้ก็ออกแล้วก็หยุดหยุดออก มันต้องหาดอกไม้มาใส่ตรงนี้อีกหน่อย ตรงนี้ยังโล่งอยู่ เดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นนะ รอก่อนนะ พี่นัทตั้งใจแล้วจะทำดอกไม้ให้มันหมดทุกซุ้ม นะเหมือนกัน เฮ้ เมื่อคืนก็พี่นัทขึ้นไลฟ์สดหน่อยนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะเนาะ ช่างมันนะคะ เอฟ ซี อะไรก็ช่างมันนะ จะท่องเอาไว้ในหัวจิตหัวใจพี่นัทว่า อะไรก็แล้วแต่ท่องว่าช่างมัน เรามาไกลแล้ว <laughs> จะท่องไว้นะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่พี่นัทก็พาเดินดู ดอกไม้ทุกต้นนะคะ พี่นัทต้องดูมันทุกต้นนะ เอฟ ซี บางต้นมันก็ขาดน้ำ นี่ ดอกเต็มต้นแล้วนะคะ ดอกนายพล นะคะ เอฟ ซี นี่ เห็นไหม สวยแล้วอีกหน่อยจะต้นใหญ่กว่านี้นะพี่นัทว่า เออฮะถ้าอีกปีสองปี ต้นไม้หนูก็จะใหญ่ก็จะร่มรื่นแล้ว นะอันนี้ก็แผ่กิ่งก้านสาขา เยอะแยะมากมาย เราต้องหาอีกหน่อยเราก็จะมีมะม่วงกินนะมะม่วงอยู่หน้าบ้านสองต้นเด้อ เอฟ ซี ม่วงนะมะม่วงอยู่หน้าบ้านสองต้นไอ้ต้นสตอนี่สีตายก่อนจะได้กินไหม ไม่ได้ไปปิดไฟ เดินไปปิด เออขาว สวยแล้ว เราจะไปเดินดูเขา ไปเดินดูเขาทำเออดอกกุหลาบหนูออกดอกแล้วเหรอนู่นน่ะ กลางทุ่ง เดี๋ยวหนูจะไปเดินดูเขาว่าเขาไถนานะ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ เพิ่นมาไถนาตอนกลางคืน จะเป็นอย่างไรเนาะ ไถนาไถนา นี่ โอเค เหตุการณ์ปกตินะ เอฟ ซี <laughs> มาน้อยไม่มา เหตุการณ์ปกติ อืม เออ ใครมานั่งกระต๊อบพี่นัทเนาะ อ๋อ มีกอยอพร้อมอืม ดอกกุหลาบสีม่วง สีชมพู โอ้ รถผู้ใดมาแต่เช้า พอจันติ เฟื่องฟ้าขึ้นแล้วตรงนี้ เอฟ ซี เฟื่องฟ้า ต้องเอาอะไรมาตัดต้น นี่ก่อนเด้อ ไปดูเสาไฟฟ้าสิอยู่ปกติไหม ฮะฮะคืน นี่ อยู่ปกติไหม โอเค ฮะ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  อย่ามาดื้อในบ้านกันนะอย่านะไปเลยพี่โถกินข้าวอยู่ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้เลย เล่นกันทั้งคืนนะสิแล้วพี่โสมันก็จะสลบ นะตอนเช้า นะ นอนโอ้เขามาปั่นนานะคะ เอฟ ซี เพิ่นมาปั่นนาเพิ่นแน่ นี่นะเพิ่นมาปั่นนา เพิ่นสิมาปั่นนาเพิ่น นี่ละ อีกหน่อยเราจะมีข้าวนี่ แปลงที่เมื่อคืนก็ขึ้นมาปั่นนาแปลงนี้ นี่ แปลงข้างเรายังไม่แปลง นี่ ปั่นนาเรียบร้อยแล้ว โอเคตรงนี้เพื่อนก็เผาหญ้าสะอาดสะอ้านเลย คันนองคันนา เพื่อน เพื่อนสิมาทำนาแล้วเด้ เอฟ ซี เด้อ นี่นานี้ต้นมะม่วงนี้ที่เราอาศัย <laughs> นู่นเพื่อนมีโถนั่งหน้าสลอน เหลือแปลงนี้ยังไม่มาทำอะไรโอ้แปลงนู้นก็ยังไม่ได้ทำอะไร นะ แปลงนี้ยังไม่ทำอะไร แปลงที่น้ำท่วมยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้เผาฟางยังไม่ทำอะไรแปลงนี้ทำแล้ว เดี๋ยวพี่นัทจะนับสิมีนาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้นาทั้งหมดเลยสิ มีบ้านพี่นัทบ้านเดียวเนี่ยแหละไม่มีนา นะคะขอบคุณนะคะหนึ่งเดือนเต็มนะคะ ที่ ร่วมกันทำร้านอีเป็ดขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้ร้านอีเป็ดเกิดขึ้นขอบคุณทุกคลิปทุกไลค์นะคะ เอฟ ซี ที่มากดดูโฆษณาให้ทำให้พี่พี่นัทสร้างฝันได้เดี๋ยวพี่นัทมีโครงการต่อไปคือ ท่องทำที่จอดรถเพิ่มนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะคะขอบคุณที่ฮักกันแพงกันเด้อนะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเช้านี้นะคะ ขอให้ทุกอย่างนะคะราบรื่นปลอดภัยขอบคุณสำหรับเช้านี้จ้าสวัสดีจ้า